เอาละครับช่วงเวลาต่อไปขอเชิญท่านพบกับนักปราศัยนักต่อสู้ ท่านต่อไปครับปรบมือต้อนรับ อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนเก่งของพวกเราครับพันเอกดร.อภิวันท์ วิริยะชัยครับพี่น้องครับ
พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ เมื่อกี้ได้เห็นบรรยากาศตอนพี่น้องยืนขึ้น แล้วก็ร้องเพลง บุรุษนิรนาม ขนลุกฮะ ขนลุกเพื่อจะบอกกับคนทั้งประเทศว่าบัดนี้คนเสื้อแดงพร้อมจะลุกขึ้นต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจนเลือดหยุดสุดท้าย พี่น้องคนเสื้อแดงที่อักษะ ขอประกาศว่า จะต่อสู้เพื่อปกป้อง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจนคนสุดท้ายใช่ไหมครับ เมื่อวาน จากการรายงานของสันติบาล บอกว่า คนเสื้อแดงที่ถนนอักษะ รวมตัวกันประมาณ 420,000 คนส่งเสียงดังๆให้สุเทพเทือกสุบรรณได้ยินด้วย วันนี้ทั้ง4 กิโล2 ฟากฝั่ง พี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศมารวมตัวกันประมาณ 480,000 คนครับ20 เท่าของราชดำเนิน นี่ไม่อยากทวงความเป็นสุภาพบุรุษของไอ้เทพมัน ไอ้เทพมันท้า ว่าจตุพรเอาคนมามากกว่าเมื่อไหร่จะหนีกลับต่างจังหวัด จะหนีกลับภาคใต้ครับไอ้เทพมึงจำสัญญาไว้มึงกลับได้แล้ว เมื่อกี้ระหว่างที่ประกาศขาดไปคนหนึ่งฮะสำคัญซะด้วย ท่านรองนายกปลอดประสบสุรสวดีปรบมือดังๆให้ท่านด้วย ท่านบอกมา ว่าท่านขอให้ประกาศว่า ท่านมามอบตัวกับสุเทพเทือกสุบรรณแล้ววันนี้หลังเวทีแห่งนี้มึงแน่จริงมึงมาจับเลย แล้วพรุ่งนี้ ท่านจะเข้าที่ทำงาน ถ้าคิดจะจับรองนายกปลอดประสบ ขอท้าให้สุเทพเทือกสุบรรณไปด้วยตัวเอง ไปจับท่านรองนายกปลอดประสบด้วยตัวเองท่านก็จะเตะมึงด้วยตัวเองเช่นเดียวกัน แล้วก็บอกว่ามึงจำได้หรือเปล่า ครั้งหนึ่งแล้ว ท่านรองนายกปลอดประสบสมัยเป็นข้าราชการ มึงจำได้หรือเปล่าว่าท่านทำอะไรไว้ต่อหน้ามึง พี่น้องทั้งหลายครับ ฟังณัฐวุฒิประกาศเมื่อกี้แล้ว ไม่ต้องสงสัยครับคืนนี้4 ทุ่มได้ข่าวดีแน่ ไอ้เทพถูกจับแน่โดยมวลมหาประชากาศครับ ผมในฐานะพลเมืองดี ก็ขอประกาศเลย ถ้าไอ้มวลมหาประชากาศเป็นคนจับผมเพิ่มให้อีก 3,000 บาทตามกฎหมายกำหนดนะ แต่พี่น้องคนเสื้อแดงบอกว่า ค่าตัวไอ้เทพมันไม่ต้องถึง3 ล้านหรอก ถ้าคนเสื้อแดงจับไม่คิดสตางค์ครับพี่น้อง สำหรับคนอื่น มีบางคนไม่ต้องเสียสตางค์ พุทธิพงษ์ปุณกันบอกได้เลยคนที่จะจับให้ฟรีชื่อบรูคดานุพลปุณกันอาสาจับให้ฟรี ไอ้โลนอิสระ ไอ้โลนอิสระ สุวิทย์ทองประเสริฐ มีคนที่อาสาจับให้ฟรีแล้วสมน้ำสมเนื้อกันด้วยด็อกเตอร์พระมหาโชทัศนีโย พี่น้องครับ ทำไมอำมาตย์ถึงเลือก เทพเทือก เป็นหัวหน้าในการคุมม็อบ แทนที่สนธิลิ้มทองกุล เพราะว่าเทพเทือกมันมีคุณสมบัติพิเศษ บางเรื่องในสนธิยังมีคุณธรรมไม่กล้าทำแต่เทพเทือกนี่มันมีคุณสมบัติพิเศษมันกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำเช่นเอาเมียเพื่อน เพราะฉะนั้นมันจะทำได้ทุกอย่าง อำมาตย์เห็นคุณสมบัติดีข้อนี้จึงแต่งตั้งเทพเทือกสุบรรณเป็นเลขาธิการกปปส.ส่วนประธานไม่ต้องถามครับพี่น้องรู้อยู่แล้วว่าใครผมถามย้ำอีกทีพี่น้องรู้ไหมครับว่าใคร หมูพรศักดิ์ศิลมุลจะมาเฉลยให้พวกเราได้รับทราบครับ นอกจากนั้นคุณสมบัติพิเศษของเทพเทือกมีอะไรครับ นี่ออกมาพูดครับ ถ้าพี่น้องมาก็ไม่ถึงล้าน ผมจะมอบตัว มันพูดไปทำไมครับ มอบตัวมา5 ครั้งแล้ว ทีนี้ครั้งสุดท้ายวันที่26 27ถ้ามาแล้วไม่ชนะมอบตัวเพราะฉะนั้นมึงเตรียมมอบตัวไว้เลยพี่น้อง แต่ไม่มอบหรอกครับ ก็บอกว่าจะเลิกจะกลับสุราษฎร์ไป5 ที 6 ทีไม่กลับครับ คุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเทพเทือกคือมันหน้าด้านครับพี่น้อง ขณะนี้ อำมาตย์ ผู้สนับสนุน นักวิชาการศักดินาไอ้ม็อบกปปส.ที่สนับสนุนเผด็จการรู้แล้วนะครับว่าการผลักดันนายกมาตรา7ไม่มีทางสำเร็จครับพี่น้องโห่ดังๆด้วย โห่อีก ทำไมพวกมึงถึงคิดช้า ทำไมพวกมึงถึงคิดช้าโห่อีกทีดังๆ เริ่มรู้แล้วว่านักวิชาการ ต่างประเทศ เขา เห็นว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง มาตรา 3 มาตรา 7 มาตรา 171 172 180 บอกไว้ว่าเมื่อยุบสภาแล้วต้องไปเลือกตั้งภายใน 60 วัน มาตรา 171 172 นายกต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น การเลือกตั้งต้องทำในสภาผู้แทนราษฎรโดยประธานสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นไม่ใช่ว่าที่ประธานสภาทาส ตอนนี้อมาตย์รู้แล้วฮะ สุเทพเหมือนคนใกล้ตาย เขาบอกคนใกล้ตายมันจะลุกขึ้นสู้อีกเฮือกหนึ่งก่อนจะหมดลมหายใจ คนที่คิดว่าตัวเองจะแพ้เนี่ย ก็จะลุกขึ้นมาต่อสู้แบบสุดชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้อมาตย์กับเทพเทือกก็คิดเช่นเดียวกันครับ ใช้วิธีการตะแบงกฎหมายเมื่อวานผมได้พูดไปแล้ว แผนบันได8ขั้น จุดประสงค์ทำไมครับ เพื่อเปลี่ยนไปให้สมาชิกวุฒิสภาทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งทำไม่ได้โดยเด็ดขาดครับพี่น้อง อ้างว่า ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็ม ที่มันยังไม่มีก็เพราะว่ากกต.มึงไม่ยอมจัดการเลือกตั้งถ้ามึงจัดการเลือกตั้งนายกอำนาจเต็มมีไปนานแล้ว ตอนนี้ กำหนดกันว่า ให้นายสุเทพ ทำทุกวิธีทางสร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นในประเทศนี้เมืองนี้พี่น้องยอมไหม แนวคิดของไอ้หน้าแหลมฟันดำ สั่งสุเทพทำทุกวิธีทางสร้างความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วโทษรัฐบาลครับพี่น้องยอมไหม การสร้างความทุกข์ อย่างแรก ตัดน้ำตัดไฟ ตัดทั้งน้ำประปา ไฟฟ้า รถไฟ โดยการสั่งให้สหภาพรัฐวิสาหกิจหยุดงานโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ชอบธรรมสร้างความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงยอมไหมครับ หวังจะเอาความทุกข์ของพี่น้องประชาชน แล้วโยนให้เห็นว่ารัฐบาลไม่สามารถรับผิดชอบได้ พี่น้องไม่ต้องกลัวครับ รัฐบาลก็ไม่ต้องรับผิดชอบมันรับผิดชอบส่วนหนึ่ง เพราะพรบการจัดตั้งกระทรวงกลาโหมว่าด้วยภารกิจของกองทัพระบุชัดเจนครับว่าการป้องกันการก่อการร้ายเป็นภารกิจของกองทัพโดยตรงครับพี่น้อง การก่อการร้ายเช่นการตัดน้ำตัดไฟ ตัดน้ำ กองบัญชาการทหารสูงสุดก็ต้องรับผิดชอบ ซึ่งบัดนี้กระทรวงกลาโหมโดยกองบัญชาการทหารสูงสุดเขามีระเบียบปฏิบัติประจำมีแผนงานอยู่แล้ว ตอนสมัยผมเป็นนักเรียนนายร้อย ผมยังต้องไปฝึกทำหน้าที่ขับรถไฟฮะ เพื่ออะไรครับเพื่อเวลารถไฟไม่ยอมขับพครไม่ยอมขับหน้าที่ของกองทัพต้องไปทำหน้าที่แทนครับพี่น้อง ตัดไฟฟ้าที่บางกรวย กองพันทหารสื่อสาร จะต้องไปทำหน้าที่แทนครับพี่น้อง ตัดประปาทั่วกรุงเทพมหานครทหารช่างต้องไปทำหน้าที่แทนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้มีการวางแผน มีระเบียบปฏิบัติประจำอยู่ในความรับผิดชอบของกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศโดยเต็มที่ครับ ถ้าหากว่าปล่อยให้มีการตัดน้ำตัดไฟได้คนที่ผิดคือกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศไม่ใช่รัฐบาลครับพี่น้อง รองนายกรัฐมนตรีท่านมีหน้าที่อะไร ท่านรองนิวัฒน์ ไม่ต้องทำอะไรให้นั่งไขว่ห้างครับ โทรไปหาท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ บอกว่าท่านผู้ว่าสูงสุดครับขอให้ท่านปฏิบัติตามหน้าที่ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติตัดตั้งกระทรวงกลาโหมอย่างเต็มที่แค่นี้ก็พอแล้วครับพี่น้อง นี่มันคิดว่ามันจะเอาความทุกข์ของพี่น้องประชาชน มาเป็นเครื่องต่อรองฮะ คนกำลังจะสิ้นใจก็ดิ้นเฮือกสุดท้าย นี่จากการข่าวครับ อาทิตย์หน้า ไม่เกิน10 วัน จะมีการสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปสู่การทำรัฐประหารมึงจะได้เห็นดีกับคนเสื้อแดงครับ วันนี้ผมขอพูดกับรุ่นพี่รุ่นน้องของผม ที่จบโรงเรียนเตรียมทหารนี่แหละครับ โดยเฉพาะรุ่นพี่ๆที่สนับสนุนกปปส.ไม่ว่าจะเป็นพี่จำลอง พี่ปรีชาเอี่ยมสุพรรณ ไม่ว่าจะเป็นพี่อ้ายบุญเลิศ พี่แป๊ะปฐมพงศ์ พี่ชายสุวรรณภพ พูดในฐานะเป็นรุ่นน้องที่รักพี่ ถึงแม้ว่าเราจะมีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกัน อุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันแต่ผมก็ยังรักพี่ๆเพราะพี่เป็นรุ่นพี่ของผม ผมพูดด้วยความรักครับ ผมเจอรุ่นพี่ที่ไหนผมเข้าไปกราบไหว้ทุกครั้ง เรื่องนี้พี่จำลองทราบดีฮะ เมื่อ6 เดือนที่แล้วเจอพี่จำลองที่โรงพยาบาล ผมเข้าไปกราบท่านสวัสดีท่าน ท่านยังตกใจท่านบอกว่าผมนึกว่าคุณอภิวานจะไม่มาไหว้พี่เสียอีก แต่ความเป็นพี่เป็นน้องยังคงอยู่ในใจของน้องคนนี้พันเอกดร.อภิวันท์วิริยะชัยครับพี่น้อง ผมอดทนเสมอ ไม่เคยกล่าวถึงพี่ๆวันนี้ก็จะไม่กล่าวในทางที่เสียหายครับ แต่จะเรียนพี่ว่า ผมรับไม่ได้ผมทนไม่ได้ที่ปล่อยให้อันธพาลมาครองเมือง อันธพาลบางคนกาดกปปส.ที่แจ้งวัฒนะ ทำร้ายนายทหารไปแล้วไม่ต่ำกว่า3 คน เห็นภาพนายทหารยศพันเอก โดนกาดกปปส.ไล่ยิงเป็นหมูเป็นหมา ถูกซ้อมหน้าดำ หน้าบวมเกือบตาย สะท้อนใจที่สุด ว่าทำไมผู้บังคับบัญชาของเขาถึงปล่อยปละละเลย ทหารสมัยก่อนว่าเป็นเผด็จการแต่เรื่องนี้บอกได้เลยว่าทหารสมัยก่อนยอมไม่ได้ครับ แล้วแถมยังถูกกล่าวหาว่านายทหารคนนั้นซึ่งเป็นนายทหารที่ดีมาก ผมรู้จักดี กล่าวหาเขาว่าเขาเมา เข้าไปยกไอ้กลวยศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ความผิดมีอย่างเดียวคือมาแตะกลวยศักดิ์สิทธิ์ไม่กราบกลวยศักดิ์สิทธิ์เกือบตายฮะ สะท้อนใจตรงนี้ไอ้ถูกเหยียบไม่เป็นไรแล้ว แต่สะท้อนใจว่าทำไมผู้บังคับบัญชาของเขาไม่ปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชา หลังจากนั้นก็ทนอีก สิ่งที่สะท้อนใจมากที่สุด ไอ้โล้นอิสระเอาคนไปปิดโทเวไปปิดสถานีวิทยุโทรทัศน์ ก็ปรากฏว่าตำรวจทำหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตา ผู้บังคับบัญชาต้องบอกให้ดาบตำรวจคนหนึ่งไปกราบขอขมาไอ้โล้นอิสระไม่ถูกต้องครับพี่น้องผมขอปกป้องศักดิ์ศรีของน้องๆตำรวจทุกคนทั้งประเทศ ขอชื่นชมน้องนายดาบตำรวจท่านนั้น ได้เสียสละกล้ำกลืน กระทำในสิ่งที่ตัวเองฝืนใจที่สุดคือการไปกราบขอขมาไอ้โล้นอิสระเพื่อต้องการให้บ้านเมืองสันติสุขครับปรบมือดังๆให้นายดาบตำรวจท่านนั้นด้วย แต่สิ่งที่สะท้อนใจก็คือว่าผู้บังคับบัญชาของเขาไปไหน ผู้บังคับบัญชาของเขาปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ได้อย่างไร ยังไม่พอ เมื่อ2 วันที่ผ่านมา หลังจากที่ท่านนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล นัดกับนายสมชัยศรีสุทธิยากรไปประชุมกัน ตามคำเชิญของนายสมชัย ปรากฏว่ามีมือดีไปกระซิบไอ้ม็อบเทพเทือก บุกเข้าไปในโรงเรียนในเรืออากาศ ทำให้การประชุมต้องล้มเหลว ภาพที่ผมเห็นแล้วสะเทือนใจที่สุดในชีวิตของการเป็นอดีตนักเรียนนายร้อย คือเห็นนายทหารผู้ใหญ่ต้องไปกราบไอ้ม็อบกบฏอย่างนี้ เสียใจที่สุดที่นายทหารชั้นผู้ใหญ่ต้องไปกราบไอ้กาดกปปสอันธพาลอย่างนี้พี่น้องนายทหารทุกคน ศักดิ์ศรีของเราอยู่ที่ไหน ก็เพียงแต่ว่าไอ้พวกนี้มันมีแบ็คดีไอ้ขันทีเท่าเท่านั้นเอง กราบเรียนพี่ๆทุกคน ผมเองเมื่อเป็นนักเรียนนายร้อย เราถูกสอนว่า อาชีพทหาร เท่านั้น ที่รักชาติ รักสถาบันมากกว่าอาชีพอื่น ผมเคยเชื่ออย่างนี้ตอนผมเป็นนักเรียนนายร้อย ผมจบการศึกษาเมื่อปีพ.ศ. 2515 ทันเหตุการณ์ 2516 เชื่ออย่างนี้จนกระทั่งปีพ.ศ. 2516 เชื่อมาตลอด ผู้บังคับบัญชาก็สอนฝังหัวว่า ไอ้นักการเมืองเนี่ยมันเป็นคนเลว บ้านเมืองต้องเป็นเผด็จการเท่านั้น ชาติและสถาบันจะคงอยู่ตลอดไป เชื่อเหมือนกับที่พี่ๆเชื่ออย่างนี้แหละครับ แต่หลังจากที่ผมได้รับทุนการศึกษาของทัพบก ไปเรียนปริญญาโทวิศวกรรมโยธาที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ได้ทุนของมหาวิทยาลัยกล้าบอกเลยครับว่าเป็นทหารคนแรกคนเดียวของกองทัพบกที่ได้ทุนของมหาวิทยาลัยเรียนต่อปริญญาเอกครับไม่ใช่ทุนของกองทัพบกอย่างเดียว เรียนก่อนกำหนด เร็วกว่ากำหนด1 ปี สมัครไปทำงาน ที่บริษัท ก่อสร้างโรงไฟฟ้าด้วยพลังนิวเคลียร์1 ปีครับ รวมเวลาที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา5 ปีเต็ม5 ปีเต็มได้เห็นเลยครับว่าทำไมประเทศในสหรัฐอเมริกาประเทศในยุโรปเขาถึงเจริญครับ สิ่งที่อยากจะกราบเรียนพี่ๆก็คือว่าสิ่งที่เราคิดแต่เดิม เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องเป็นความคิดที่เหมาะสมในประเทศเผด็จการเป็นความคิดที่เหมาะสำหรับ50 ปีที่ผ่านมาครับพี่น้อง พี่ๆที่เป็นรัฐบุคคล ผมเชื่อมั่นครับว่าพี่ๆทุกคนรักชาติเหมือนผม รักชาติไปน้อยกว่าคนเสื้อแดงที่นี่ แต่ผมเชื่อมั่นเช่นเดียวกันว่าคนเสื้อแดงที่นี่ก็รักชาติไม่น้อยกว่ารัฐบุคคลเหมือนกัน พี่ๆเป็นรัฐบุรุษ คนที่นั่งอยู่ในนี้คือรัฐประชาชน รัฐบุรุษไม่ใช่เป็นเจ้าของประเทศ คนที่เป็นเจ้าของประเทศคือรัฐประชาชน แล้วก็จะขอพูดต่อ พี่ๆทั้งหลายครับ หลังจากที่ผมกลับมาจากต่างประเทศจริงๆวิดไม่กลับเพราะว่าทำงานที่ในสหรัฐอเมริกาเงินเดือนดี แต่กลับมาทำไมกลับมาเพราะว่าตั้งใจจะช่วยเหลือชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองครับ วันนี้ต้องขอยาวนิดนะฮะ จะบอกพี่ๆเลย ทั่วโลกเขายอมรับว่า ระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นที่จะทำให้บ้านเมืองเจริญเติบโตสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะอยู่อย่างมั่นคงและสมพระเกียรติ ได้พูดจากใจ ผิดจากนี้ ชาติจะเสียหาย ผิดจากนี้จะเป็นสิ่งก่อเหตุที่ทำให้สถาบันอันที่เป็นที่เคารพรักของพวกเราอยู่อย่างไม่มั่นคงและไม่สมพระเกียรติพี่ๆรู้ไหม ทีนี้ขอพูดถึงผู้จัดการเหล่าทัพ กองทัพ เป็นหน่วยที่มีการข่าวดีมากที่สุด หน่วยข่าวได้รายงานผบ.ทบ.ผู้นำเหล่าทัพหรือไม่ว่าการชุมนุมของกปปส.เต็มไปด้วยอาวุธสงคราม ตู่ประยุทธ์เจี๊ยบธนศักดิ์เคยได้รับรายงานนี้ไหม หน่วยงานข่าว ได้รายงานว่าทุกคืนมีการซ่องสุมอาวุธแล้วไปทำร้ายพี่น้องประชาชนมือเปล่าได้รับรายงานบ้างหรือเปล่า ตู่ประยุทธ์เจี๊ยบธนศักดิ์ ผมต้องบอกพี่น้องครับ สองคนนี้เป็นคนดี ไม่ได้มีความทะเยอทะยานทางด้านการเมือง แต่ทำไมเขาถึงเงียบเป็นเป่าสาก เพราะว่าเขาถูกอำมาตย์ใหญ่ บังคับข่มขู่อยู่ครับพี่น้อง ก็ถามตู่ประยุทธ์ต่อไปว่า ได้รับรายงานข่าวหรือเปล่า ว่ามีกลุ่มบุคคลประชุมกัน เพื่อจะดันให้มีนายกมาตรา 7ให้ได้ ล้มพรรคเพื่อไทยล้มการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนำชาติบ้านเมืองกลับไปสู่เผด็จการโดยเฉพาะเผด็จการซ่อนรูปประยุทธ์เคยได้รับงานข่าวแบบนี้หรือไม่ โดยเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ประชุมบอกอย่างนี้เลยว่า ถ้าหากว่ามีการต่อต้านโดยคนเสื้อแดงฆ่ามันตายสัก500-600 ศพมันก็หนีหัวซุกหัวซุนแล้วเคยได้รับรายงานข่าวนี้ไหม ฟังและสะท้อนใจ ถามอีกครั้งหนึ่ง มึงคิดเหรอ ว่าฆ่าคนเสื้อแดงเขาไป500-600 คนแล้วคนเสื้อแดงเขาจะหนีกูขอประกาศเลยว่ากูจะสู้จนคนสุดท้าย เตือนน้องๆพี่ๆในกองทัพ ความเห็นต่างไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ก็ต้องไปในทางทำนองคลองธรรมคือการเดินไปสู่การเลือกตั้ง ฝากกราบเรียนรุ่นพี่รุ่นน้องทุกท่าน ให้ดูกรณี3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อสมัยท่านนายกดร.ปรีดีพนมยงค์เป็นนายกรัฐมนตรี ใช้วิธีการเจรจาใช้วิธีการสันติให้เกียรติพี่น้องชาวไทยมุสลิมเขาว่าเขาเป็นคนไทยชั้นหนึ่งเหมือนพวกเราทุกคน ให้สิทธิ ให้เขามามีส่วนร่วมในการบริหารประเทศเหมือนกับคนไทยศาสนาอื่นทุกคนเหมือนกัน ให้ความยุติธรรมแก่เขาเหมือนคนไทยทุกคนไม่ว่าจะชาติใดศาสนาใดดร.ปรีดีเกือบจะแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้สำเร็จครับ โดยวาทกรรมของพรรคประชาธิปัตย์ปรีดีฆ่าในหลวง สามารถล้มรัฐบาลปรีดี รุ่นพี่ๆของเราก็เข้ามารับหน้าที่ในการบริหารประเทศถามว่ารุ่นพี่ๆเหล่านั้นรักชาติหรือเปล่า รักครับ รักชาติด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่แนวคิดนะ แนวคิดว่าการแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าคนไทยมุสลิมเหล่านั้นไม่ใช่คนไทยชั้นหนึ่งเป็นคนไทยชั้นสองไปกดขี่ข่มเหงเขา จุดปะทะที่ทำให้แก้ไขปัญหาบ้านเมืองไม่สำเร็จ ไม่ให้สิทธิในการปฏิบัติภารกิจทางศาสนาอย่างเท่าเทียมกันครับพี่น้อง ใช้วิธีการแบบรัฐบุคคลคิดนี่แหละครับ ว่ากำจัดคนเสื้อแดงสัก500-600 คนมันก็จะหนีหัวซุกหัวซุนครับ จึงเป็นที่มาของกบฏดูทรงยอ เป็นที่มาของการเอาผู้นำจิตวิญญาณของเขา ฮายีสุหลงโตมีนาไปถ่วงน้ำฆ่าทั้งเป็นครับพี่น้อง นึกว่าฆ่าฮายีสุหลงคนเดียวแล้วพี่น้องคนไทยมุสลิมจะยอมแพ้70 ปีแล้วฆ่า10มาหมื่นครับพี่น้อง วันนี้พี่น้องประชาชนในอีสาน ในภาคเหนือ ทุกจังหวัด ประกาศตั้งสมาพันธ์ปกป้องประชาธิปไตยอีสานล้านนาขึ้นแล้วในทุกจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน เพราะเขาเห็นว่าคนเหนือ คนอีสานคนไทยที่ยากจนถูกกดขี่ข่มเหงมาเป็นเวลา70 ปีแล้ว ฝากบอกน้องๆประยุทธ์ น้องๆเจี๊ยบธนศักดิ์ บรรดาผู้นำเหล่าทัพ3จังหวัดชายแดนภาคใต้คนน้อยๆครับ ยังแก้ปัญหาไม่สำเร็จ อย่าตัดสินใจทำอะไรที่ผิดทำนองคลองธรรมเช่นทำการรัฐประหารโดยเด็ดขาด อย่าตัดสินใจเสนอแนวทางนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยเด็ดขาด เมื่อคิดได้แล้วท่านจะเสียใจ ว่าไม่ควรทำเลย มันจะเกิดอะไรครับการกดขี่ข่มเหงว่าอีกคนหนึ่งเป็นไพร่อีกคนหนึ่งเป็นผู้นำประเทศอีกฝ่ายหนึ่งกปปส.เป็นเจ้าของประเทศอำมาตย์เป็นเจ้าของประเทศแต่คนเสื้อแดงเป็นได้แค่เพียงขยะของประเทศไทยอย่างนี้กูรับไม่ได้ พี่น้องเสื้อแดงรับได้ไหมครับ การกดขี่ข่มเหงเขาขอมีสิทธิ์ในการเลือก ผู้นำประเทศของเขาเอง อำมาตย์ก็บอกว่าไอ้คนจนไอ้คนเสื้อแดงมึงไม่มีสิทธิ์เข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกผู้บริหารประเทศอย่างนี้เรายอมไหมครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แก้ปัญหา70 ปียังไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าน้องๆตัดสินใจผิดครั้งเดียว บ้านเมืองจะแตกแยกเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในทุกจังหวัดภาคเหนือ ในทุกจังหวัดภาคอีสาน และบางจังหวัดในภาคกลาง บางจังหวัดในภาคใต้ แล้วน้องๆก็จะรู้ว่า นรกนั้นมีจริงครับขอให้ฟังพี่บาง ขอขอบคุณพี่น้องคนเสื้อแดง เราได้เห็นกันครับ อาทิตย์หน้า คนใกล้ตาย คนใกล้จะแพ้ ก็จะทำทุกวิธีทางอย่างที่ผมบอกการสร้างสถานการณ์จะเกิดขึ้นครับ ขอให้พวกเราช่วยสอดส่องดูแลด้วย แต่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งถ้ามันเอาความทุกข์ของพี่น้องประชาชนเช่นการตัดน้ำตัดไฟ หน้าที่หลักในการรับผิดชอบเป็นของกองทัพโดยเต็มที่ครับตามคำสั่งตามพระราชบัญญัติของกระทรวงกลาโหมขอขอบพระคุณครับ
พันเอก